อายุการใช้งานแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ หลายคนนะครับอาจจะขับรถโดยที่ไม่เคยสังเกตอาการหรือใส่ใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ของตัวเองเลย เรียกว่าบิดกุญแจกลับขับอย่างเดียว จนกระทั่งบางครั้งนะครับ มันเริ่มมีสัญญาณเตือนออกมา พวกเขาก็อาจจะยังไม่ทราบ ซึ่งตามปกติแล้วแบตเตอรี่นะครับถือเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ไม่เคยพังในทันที แต่จะมีการส่งสัญญาณเตือนออกมาโดยตลอด เพียงแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบครับ และแน่นอนว่าคำถามหนึ่งตามมาก็คือ แล้วอายุการใช้งานของแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ เพราะบางลูกก็อยู่ได้นาน แต่บางลูกก็กลับบ้านเก่าเร็วเหลือทนเลยครับโดยส่วนมากนะครับ แบตเตอรี่จะมีการตอกหรือมีการเขียนวันที่ที่ติดตั้งหรือเติมน้ำกลั่นครั้งแรก เพราะจะเป็นตัวชี้ถึงอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ว่าสมควรต่อการเปลี่ยนแล้วหรือยัง ซึ่งโดยทั่วไปแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อครบตามระยะเวลาแล้วจะพังโดยทันที แค่เพียงอายุของเซลล์ภายในจะมีโอกาสเสื่อมสภาพลงไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าสามารถใช้งานได้มากกว่านั้น ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วครับ ส่วนการเลือกใช้งานให้ดูตามความเหมาะสมว่าเป็นคนอย่างไร ถ้าไม่ชอบการบำรุงรักษาสักเท่าไหร่ ก็เลือกซื้อแบตเตอรี่แบบแห้ง เพราะจะได้ไม่ต้องยุ่งกับการเติมน้ำกลั่น และยังเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลรถบ่อยๆ หรือไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับรถมากนักครับ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมว่ารถควรใช้แบบมีน้ำกลั่นจะดีกว่า เพราะการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าจำนวนมากในรถนั้นทำให้เกิดการประจุและการนำกระแสไฟไปใช้มากและรุนแรง ถ้าใช้แบตเตอรี่แบบแห้งจะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่แห้งนั้นสั้นลงอย่างมากเลยครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ควรเลือกแบบที่มีตาแมวไว้ด้วยก็ดี เพราะจะได้รู้สถานะของแบตเตอรี่ว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ ส่วนเรื่องราคาก็แพงกว่าชนิดที่ไม่มีช่องดูไม่เท่าไหร่หรอกครับสำหรับการดูแลแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำ แบตเตอรี่ไฮบริด แบตเตอรี่กึ่งแห้ง หรือแม้แต่แบตเตอรี่แห้งก็ตาม โดยแต่ละประเภทนะครับ มีการดูแลรักษาดังนี้ครับ แบตเตอรี่น้ำนะครับ ควรดูระดับน้ำกลั่นทุกหนึ่งเดือน แบตเตอรี่ไฮบริดควรดูระดับน้ำกลั่นทุกหกเดือน แบตเตอรี่กึ่งแห้งควรดูระดับน้ำกลั่นทุกสิบสองเดือน ส่วนแบตเตอรี่แห้งนั้นไม่มีน้ำกลั่นให้ดูครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ห้ามลืมเปิดไฟทิ้งไว้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ทุกชนิดนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องการเปิดไฟทิ้งไว้ ยิ่งลืมบ่อยเท่าไหร่ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่รถยนต์นั้นก็จะสั้นลงไปครับ ส่วนแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำไฮบริดหรือกึ่งแห้ง ก็ต้องคอยหมั่นดูน้ำกลั่นนะครับ ระวังมากที่สุดเลยคือระดับน้ำแห้ง เพราะถ้าลืมนะครับ แบตเตอรี่มีโอกาสเสียสูงมากเลยครับ ทั้งหมดนะครับผมก็เป็นวิธีการดูแลรักษาการใช้งานแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับผม ส่วนว่าเราจะเลือกแบบนั้นนั้นก็ควรจะดูที่ตัวเองมากกว่า ว่าเราเหมาะสมแบบไหน ถ้าเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องรถ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลรักษานะครับ อาจจะเลือกแบตเตอรี่แบบแห้ง ซึ่งถ้าแบบแห้งกันจริงๆนะครับ จะมีราคาค่อนข้างจะสูงมาก ผมเคยเห็นว่าบางลูกเนี่ยราคาเป็นหมื่นเลยก็มีนะครับ เอาที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะครับ ก็เป็นพวกแบตเตอรี่แบบกึ่งแห้งนะครับ ชอบยี่ห้อไหน อยากใช้ยี่ห้อไหนก็ลองศึกษากันดูได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ